อ่าโยครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเซิร์ฟ เซิร์ฟไวครับ คิด PVP นะครับ เป็นเซิร์ฟสองของพี่เอกเขานะครับ อ่า ส่วนป้ายนี้ก็เป็นพวกเลือกชุด PVP นะฮะ นี่ก็นินจา พีซอมบี้ฮะ นี่ นี่ก็มีอย่างนี้ นี่ก็ด็อกหมา นี่ก็เนี่ย เป็นงี้ผมชอบใช้นี่ นี่ก็พวก ชุด demon ครับ นี้ชุด demon ครึ่งตัวแล้วก็ขวานนะครับ อ่า แล้วก็ นี่คือเช็คเงินคะแนนนะครับกดไปแล้วจะบอก นี่ก็ PVP หนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ก็ แบบรวมฮะ PVP กดเข้าไปฮะ แล้วก็เลือกฟองน้ำอันไหนก็ได้ครับ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าไม่เจอคนนี่ก็ให้ออกห่างๆเลยนะครับเดี๋ยวมันจะมีเอง คนก็จะโผล่ขึ้นมา อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆ อ่ะไอ้ข้างล่างก็คือว่าเซิร์ฟจะรี อีกกี่วินั่นเองครับ ฆ่าไป นี่นะนี่นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอ้ออีกอย่างนึงครับ มีเลเวลด้วยนะครับ นี่ เลเวลครับ จบแล้วครับ บาย อ๋อเพิ่มเติมนะครับ ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้นะครับ บายจริงแล้ว